ที่ตรงนี้ห้าเธอเธอเขียนไม่ตรงเธอ เราเราศูนย์เนี่ยตรงเลขหนึ่งและที่ถ้าตัวเลขที่จะใส่ข้างบนเนี่ยต่อตัวต่อไปมันต้องตรงเลขศูนย์มานั้นเธอใส่สองเนี่ยมันไม่ตรงจำว่ามันต้องใส่ตรงเธอขยับมาหน่อยนึง ห้าห้าสองได้สิบ ใส่ข้างล่างใช่ไหม อ่าแล้วก็แล้วก็ขีดสองตัวขีดเส้นเอาขีดเส้นที่เธอไม่ขีดอ่ะแล้วก็ลบกันได้ศูนย์แล้วก็ชักสามมาโอเค พอชักปุ๊บไงไงต่อ คูณก็คือไปถามตัวเองว่าห้าคูณอะไรได้สาม ห้าคูณศูนย์ก็ใส่บนใส่ล่างอ่านะ ทำ ใช่ให้ตรงกับเลขสาม นั่นแหละใส่บนก่อนใส่ล่างทำตามสเต็ปของมันจำไม่ได้ ขั้นตอนมีเป๊ะๆอยู่แล้ว ครับ เอาเดินมาถามครูเร็ว ลบมันผิดไง อันดับแรกเนี่ยเธอหารหารหารสองก่อนไงสี่คูณอะไรได้สองได้ยัง ได้ยัง น่ะยังไม่ได้อะเธอได้แล้วแล้วเธอเธอเนี่ยคำนี้แสดงว่าเธอได้แล้วได้ได้ศูนย์เนี่ย เธอก็เอาสี่ศูนย์ได้ศูนย์ลบกันสองลบศูนย์เธอได้หนึ่งไง เห็นไหมเธอได้หนึ่งเธอลบพลาดไงตรงนี้เธอผิดไงไม่ใช่หนึ่งแล้วตอนชักมาก็ชักเลขเก้าลบกันแล้วชักชักเลขเก้านี่เธอไปชักเลขศูนย์อะไรมาเนี่ยมาเนี่ยเห็นไหมเธอพลาดตรงนี้ครับขั้นตอนเธอไม่แม่นไง กลับไปเรียบเรียงใหม่เขียนใหม่ อันดับแรกสี่ต้องหารเลขสองก่อนตัวแรก ถามตัวเองในใจว่าสี่คูณอะไรได้สอง ไล่ไปงี้ครับ ถ้าเราไม่แม่นขั้นตอนเราเขียนขั้นตอนหนึ่งเลยหนึ่งท่องแม่สคูณสอง หารตัวแรกเห็นไหมสองขั้นตอนแรกสามทำไง หาตัวที่ไม่เกินถามตัวเองว่าสี่คูณอะไรได้ตัวนั้นอย่างเงี้ย
อันนี้ได้ศูนย์
เนี่ยเธอพลาดอย่างเงี้ยเธอเขียนใหม่ เอาใหม่ไม่ต้องไปลบแล้วเขียนขีดตรงนี้เลย เอาเขียนตรงนี้ใหม่เลยไล่ตรงเนี้ย เธอมัวไปทำอย่างทับเธอมัวไปทำต้องงงเลยไง
สามสิบแปด
ทีละข้อแล้วมาทีละข้อแล้วมาเลย
สามสิบแปดลบสามสิบห้า
ใช่
ครูคะขีดเส้นใต้เรื่อง
เริ่มใหม่เริ่มใหม่ต้องลบลบเลอะเทอะหมด ยังไงต่อ
สามสิบแปดลบเสร็จเอามาใส่
สามสิบแปดลบห้าลบสามสิบห้าลบกันขีดสองตัวขีดเส้นดิ
นี่
ไม่จำอีกแล้ว กูพูดเป็นเทปไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ยวนไปกับวนมา
ลบเท่านี้
เอาลบกันดิลบกัน
นี่ได้ สามแปด
แล้วข้างบนเขาเรียกอะไรเนี่ย
อันนี้
เลขอะไร
เจ็ดเจ็ดเท่ากัน
เจ็ดเขียนเจ็ดเขียนเจ็ดสิ ลบกันได้เท่าไหร่
นี้ ลบกันได้สาม
ได้สามไงต่อ
ลบกันได้สี่
เออไม่ต้องไม่ต้องบอกแล้วเพราะว่าข้างหน้าเป็นศูนย์ก็ศูนย์หมดแล้วไม่ต้องต่อไปไม่ต้องเขียนแล้วเขียนให้เลอะ เอามันสุดท้ายก็เหลือแค่สาม พอเหลือสามทำไงต่อ
ก็ ห้องได้สาม
น่ะเธอมั่วเธอไปมั่วมาแล้วเนี่ย นะคือไม่รู้ยังพูดอีกอ่ะเห็นไหมเธอเธอมั่วไง
ห้าคูณอะไรได้สาม
ไม่ใช่ พอลบกันแล้วทำไงต่อ ลบแล้วทำไง พูดไปกี่รอบแล้ว ลบแล้วทำไง ลบแล้วชักเห็นไหมลบแล้วชักแล้วเธอแปดเขาชักมาแล้วอ่ะ
อ๋อ
มันหมดตัวชักยัง
หมดแล้ว
หมดแล้วทำไงต่อ
หมดแล้วก็ ไม่ใช่ก่อนชักทำยังไง
หมดตัวชักแล้วทำไง
โอ้
หมดตัวชักแล้วทำไงแพ้
หมดหมดตอนชักแล้ว ตอบ ตอบเลย
เออตอบตัวนั้นคือตัวอะไร
เจ็ด
ตัวนั้นจะเป็น
สองร้อยเจ็ด
ไม่ใช่ตัวนั้นจะเป็นตัวอะไร อยู่ข้างล่างสุดจะเป็นตัวอะไรถ้าหมดตัวชักแล้วตัวนั้นจะเป็นตัวอะไร
เศษส่วนเศษส่วนและผลหาร
มันวนหารอยู่ข้างบนตัวข้างล่างจะเป็นตัวอะไร
หาเศษครับเศษ
ตัวเศษ
เศษเศษเศษสาม
เออนะเศษเนี่ยทิ้งไปสามเลยเศษเนี่ยย้ำเตือนเพราะการย้ำเตือนเราขีดเส้นสองเส้นหมดตัวชักขีดสองเส้นเพื่อย้ำเตือนว่ามันคือเศษ สรุปสุดท้ายตอบสองร้อยเจ็ดเศษสาม
ครับ
เน้นๆเลย เอาเขียนซะแล้วก็ไปเริ่มตั้งไปทำข้อเก้าใหม่
เศษ
เอาเขียนเลยเขียนตัวบ่งชี้ไว้
ช่วยด้วย
ทำไงให้เธอทำเข้าใจอยู่วะเนี่ย ไปดูสื่อไหม ฮะ
ลิซ่าใครแพ้
สื่อเราก็ชัดเจนหมดเนี่ย
พวกเขียนเศษอย่างนี้ใช่ไหม ยังไม่รู้
เจ็ดเนี่ยกูรู้เลยว่าเธอไม่เข้าใจเพราะเธอไม่ใส่ข้างบนใส่ข้างล่างไงเลขสามสิบห้ามาแต่เลขข้างบนยังไม่ครบเลยนะเลขแปดมันไม่มีเลขใส่ตรงเนี้ย วิธีเช็คว่าเธอทำถูกหรือเปล่านะดูเลขข้างบนว่ามีตัวเลขไหมมีมีมีคู่กันแต่ตรงเนี้ยไม่มีแสดงว่าเธอ
ไม่ใช่
เออเธอต้องใส่ให้ตามขั้นตอนเลยใส่ข้างบนใส่ข้างล่าง
แล้วค่ะ
อย่าไปเขียนใส่ข้างล่างอย่างเดียวแล้วไปใส่ข้างบนไม่ถูก
แล้วเสร็จนะ
อย่างนี้กูจะมองว่าเธอไปลอกมานะ
พอถ่ายอยู่นะ
ถ้าไม่ลอกก็ทำข้อใหม่ให้กูดู อ่านี่เธอตอบอะไรเธอตอบอะไร ต้องตอบ สองร้อยเจ็ดเศษ
ไอ้กับ พอค่ะ
สามสามนี่เรียงสาม
เราไปน้ำลาย
เออนั่นแน่นั่นแน่เอาเอาข้อใหม่ ยังมีเวลาเหลือ
โอ้โห น้ำข้อเจ็ด พี่ขอ
เก้าลงมา
น้ำข้อเจ็ดแล้ว
เธอทำข้อไหนแล้วเมื่อกี้เนี่ย
เมื่อกี้น้ำข้อแปด
แล้วเธอมันจะข้ามข้อเจ็ดทำไมได้ไง นะเธอจะต้องข้ามข้อเจ็ดไปด้วย ไปทำข้อเจ็ดข้อเจ็ดเสร็จแล้วมาข้อเก้า วนมาก็วนมาเถอะ
เรา สอง
ไม่ได้ลบ ลบกันแล้วได้สองใช่ไหมแล้วชักเก้าลงมาพอชักเก้ามันคือข้างล่างคือเลขอะไรตอนเนี้ย เลขอะไร
อะไร
สองเก้ามันคือเลขอะไร
เหลือตั้งเหลือตั้งเยอะว่าสิบเก้า
เออยี่สิบเก้าเธอก็ดูว่าแม่อะไร แม่อะไรเอาแม่อะไรหาเนี่ยสี่คูณอะไรได้ยี่สิบเก้า ไปดูไม่ต้องคูณมาเลย ได้แล้วบอกครู
ต้องบอก ที่
ห้ามเกินยี่สิบเก้า เธอก็ไปดูแต่มันไม่เขียนไว้ข้างๆเรา ดูมันก็ไม่จำสักทีมันก็ท่องมันจะคูณได้ทีอะ
แค่ศูนย์ต้องมีไว้
เศษทำไมต้องมีไม้ ไม้กันลงกันลันเธอด้วยเนี่ยนะ
ขอแยกข้อนะ
ฮะเศษสองหรือสี่ไปไป สองหรือสี่มันแค่ตรงนี้เศษอ่ะ เนี่ยสองหรือสี่เนี่ย นี่กำลังเนี่ยต้องกำลังตอบได้เลย ตอบสองร้อยเจ็ดเขียนให้ เศษ สามเอาทำข้อ เจ็ดร้อยสามสิบหกทำข้อเก้าเอาไป เร็วทำข้อเก้าเร็ว
พูดผิด
ไม่ได้กลับบ้านนะ ใส่สมองที
ไม่เกินยี่สิบเก้า
นั่นแหละ